สวัสดีค่ะ ณ ไร่ครูมน หนองสาหร่าย ปากช่องนครราชสีมานะคะ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2565 วันนี้จะนำเสนอทุเรียน 1 เดือนนะคะ ทุเรียนที่ไร่นี้มี 2 รุ่น รุ่นหนึ่งจะเป็นทุเรียน 10 เดือน แต่รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทุเรียน 1 เดือน โดยการปลูกนะคะของเราเนี่ยใช้ดินที่ไร่เลย โดยดินที่ไร่นี้จะเป็นดินทรายนะคะ จะเป็นดินทราย ไม่มีการปรุงดินมาก่อนนะคะ ดินทรายเนี่ยเราจะคือปั้นลงไปเนี่ยเราใช้มือใช้ดินแล้วก็ปั้นเนี่ย ดินก็ จะพอได้ติดกันได้อยู่แป๊บเดียวนะคะด้วยความที่เป็นดินทรายนี่เราก็ต้อง รดน้ำอยู่บ่อยๆนะคะรดน้ำอยู่บ่อยๆ แล้วก็ รวมทั้งเราไม่ได้ปรุงดินอะไรทั้งนั้นเรียกว่าขุดดินพูนขึ้นมานิดนึงนะคะ ยกโคกขึ้นมาเล็กๆนะคะ ไม่ได้เป็นโคกใหญ่อะไร สูงประมาณสัก 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปเลยนะคะ ด้วยความที่เป็นดินทรายที่ไร่เนี่ย สารอาหารเขาก็จะไม่ค่อยมี แต่ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล้างดินตรงนี้เสมือนจะเป็นดินก่อสร้างในหน้าดินเลยนะคะ จะมีสีแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำบ่อยๆเนี่ย ก็คือจะได้แค่สารอาหารที่มีอยู่ในดินเท่านั้น เวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยหรืออะไรนี้เราก็ทำการ คุมฟางนะคะ เอาฟางนี้ มาคุมไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันปุ๋ยที่เราใส่นี้หายไปอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นดินทรายเนี่ยรดน้ำเท่าไหร่เนี่ยดินก็ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ จะละลายไปกับทรายได้ง่ายกว่าดินเหนียวนะคะ อันนี้คือจากสภาพประสบการณ์ของเราที่เคยทำมาที่เคยทำการเกษตรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาชีพการเกษตรมาก่อนนะคะ ด้วยประสบการณ์ที่เคยทำมาตั้งแต่ที่ยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำสวนทำนามาโดยตลอดนะคะ ความสูงของเขานะคะ ตอนนี้ก็แตกไปแตกทุกตานะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับแตกทุกตายอดเลยนะคะ จากตรงนี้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  ก็ได้ยอดอยู่นะคะตอน ในส่วนนี้จะเป็นหมอนทองนะคะ ในต้นนี้ก็จะเป็นหมอนทอง อันนี้ต้นคู่ เราปลูกต้นคู่นะคะ ในเดือน หลังจากนี้ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ย ที่จะใช้ก็คือจะเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ค้างปีนะคะ แล้วก็ ที่เตรียมไว้นี่จะใส่สลับกันสามวนวนหนึ่งอะรอบหนึ่งอะสามชนิดคือจะเป็น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะคะ สลับกันไปเวียนกันไปนะคะตอนนี้ มาลงแมลงอะไรก็ยังไม่ค่อยมีเนื่องจากว่าเป็นหน้าฝนนะคะ ก็ยังคอยมองอยู่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะพยายามที่จะให้เขาเจริญเติบโตด้วยสภาพแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่นะคะไม่มีการพรางแสงนะคะ ทุเรียน1 เดือน ไม่ได้พรางแสงเลยตอนนี้ปลูกไว้ทั้งหมด นี้6นะคะ6โคก นะคะเป็นทุเรียน1 เดือนนะคะที่ไร่ครูมนนะคะก็พอได้อยู่นะคะอันนี้คือไม่ได้พรางแสงใดๆตั้งแต่ปลูกมา ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะเขาจะเป็นอะไรยังไงไหมนะ เขาก็ได้อยู่นะคะอันนี้คือเป็นโคกที่1เลย โคกที่2จะเป็น โคกโน้นโคกโน้น จะลง ปอเทืองนะคะ ให้ปอเทืองเขาอยู่ ลองเอาปอเทืองมาปลูกตอนนี้ปอเทืองสูงปอเทืองโอ้โหสูงไหวมากเลยค่ะเนี่ย ปอเทืองสูงไหวมากอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะคะ อีกหลุมหนึ่งแต่หลุมนี้นี่จะเป็น ปอเทืองแต่เขาก็ให้ยอดเหมือนกันค่ะเนี่ย กำลังให้ยอดไม่ได้ค้ำต้นไม่ได้อะไรทั้งนั้น ตอนที่เขาออกมาตอนแรกนี่คือจะ มีรากอยู่ค่ะเนี่ยจะมีรากฝอย จะมีรากฝอยอยู่นะคะนี่นะคะรากของเขานะคะ อันนี้ก็ต้องคอยกบ คอยเอาสะเอาดินนี้คอยกบไว้เพราะว่าเวลารดน้ำอ่ะดินทรายเขาก็จะ ออกนะคะก็คือจะไหลออกมาตามน้ำ ต้องหมั่นคอยเอาดินทรายนี่ มากบไว้นะคะ มากบไว้นะคะให้ยอดทุกต้นเหมือนกันนะคะ โคนเขาก็จะใหญ่ๆนิดนึง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นนกหยิบเดี๋ยวจะต้องไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งเพราะที่ตอนที่ปลูกทั้งสระ ทั้ง6โคกนี้จะเป็นหมอนทอง3นอกนั้นก็จะเป็นนกหยิบนกกระจิบ แล้วก็ยาวลิ้นจี่นะคะ ลองดูค่ะเราลองดู นี่ปอเทือง ปอเทือง ปอเทืองนี่ก็จะโอ้โหอยากงามมากเลยค่ะเนี่ยปอเทือง <laughs> อันนี้ปอเทืองเยอะค่ะอีโคกนี้ปอเทืองเยอะเพราะว่าน้ำไม่ขัง ปกติก็ปลูกปอเทือง ทุกโคกนะคะ นี่ปอเทืองโอ้โหแทบมองไม่เห็น แทบจะมองไม่เห็นทุเรียนเลยนะคะ นี่ปอเทือง เอาปอเทืองมาพางๆดูนะคะ ก็ไม่ค่อยแตกต่าง ไม่ค่อยแตกต่างกับมีปอเทืองกับไม่ปลูกปอเทืองล้อมรอบกับไม่ปลูกปอเทืองล้อมรอบ อันนี้ก็จะทำให้เป็นตัวแปรอีกสักตัวหนึ่งนะคะว่าปลูกโดยที่ไม่พรางแสง สามโคกนี้เราไม่พรางแสงแล้วก็ไม่มีปอเทืองนะคะส่วน ส่วนโคกนี้เนี่ยมีปอเทือง โคกนี้มีปอเทืองเยอะด้วยนะคะ ปอเทืองเอามาโรยๆไว้ตอนปลูกพร้อมกันเลย พอปลูกทุเรียนเสร็จก็ลองเอาปอเทืองมาลง เพราะว่า ประโยชน์ของปอเทืองก็ในด้าน ให้สารอาหารไนโตรเจนนะคะ ช่วยให้รากพืชแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ได้อิงวิชาการใดๆทั้งนั้น อิงประสบการณ์ทั้งหมด นะคะ ด้วยความที่เคยปลูกมาและน่าจะนะคะ น่าจะ ก็เลยอิงประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ขอ อันนี้โคกหนึ่งนะคะอันนี้โคกเป็นปอเทืองเลย หายอดไม่เจอ เอาเจ้า หายอดเอานี่นะคะ ได้แล้ว ได้ยอดทุเรียนแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ